คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะมีลักษณะเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ คุณจะมีศัตรูเป็นคนที่ขี้อิจฉา เป็นพวกที่ชอบมโนและไม่ยอมรับความจริง คุณมีอะไรที่ดีเหนือกว่าศัตรูของคุณหลายอย่าง และชนะมันมาแล้วหลายครั้ง แต่มันก็ยังมีภาพลวงตาและฝันลมๆแล้งๆ มองแต่ข้อเสียของคุณแล้วจ้องจับผิด คิดแต่จุดเล็กๆน้อยๆของคุณ ซึ่งไม่ได้มีความสำคัญ ไม่ได้มองดูภาพรวมว่าคุณมีอะไรเหนือกว่ามันหลายอย่าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ศัตรูของคุณจะได้เห็นความจริงว่าคุณเหนือกว่ามันมากแค่ไหน แล้วมันก็จะอกแตกตายแล้วก็จะเป็นบ้านะคะ จะปรากฏชัดในเดือนนี้ค่ะ ถ้าคุณเห็นด้วยกับคำทำนายนี้นะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าใครมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณ ให้คุณแชร์กระจายไปให้เขานะคะ แชร์กระจายออกไปสู่โลกสู่จักรวาลค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีก กดใจกดติดตามเอาไว้นะคะ เราจะได้เจอกันอีก ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ร่ำรวยรุ่งเรืองทุกภพทุกชาติไปค่ะ